InTouch Holding จำกัดมหาชนครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ เป็นตัวหนึ่งนะที่เป็นแบบธุรกิจสื่อสาร ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ InTouch ครับ โอ้รายย่อยถือเยอะนะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริษัทถือครับ มีไทย ดี อาร์ อยู่ด้วย มีประกันสังคมเราด้วยนะจ๊ะ เยอะนะ ไม่เห็นบุคคลเลยตอนเนี้ย InTouch เป็นบริษัทใหญ่อยู่นะครับ งบการเงิน InTouch นะครับ สินทรัพย์รวม ห้าหมื่น ล้าน หนี้สินรวม แปดพันสี่ร้อย ล้าน ก็ถือว่า ถือว่าหนี้น้อยนะครับ กำไรระดับหมื่นล้านก็ทรงๆครับ เพราะมันหมื่นล้าน หมื่นหนึ่ง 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 มันก็ทรงๆครับ อาร์ อี เยอะอยู่นะ โอ้โห สามสิบ เลย ปันผลก็ ปันผลก็ดีครับ แต่ปันผลมันเหมือนลดลงอะใช่ไหม ไปดูกราฟ InTouch ครับ โอ้โห กระโดดเป็นกบเลยครับ กราฟ InTouch กระโดดเป็นกบเลยนะ ราคาปัจจุบัน หกสิบสี่ บาท ตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ เป็นขาขึ้นครับ เพราะว่าอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน เส้นสองร้อยวัน ห้าสิบหกจุดห้าเก้า ราคาปัจจุบัน หกสิบสี่ เนาะ ดูภาพใหญ่ มองไม่เห็น ย่อหน่อย InTouch เข้าตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นหุ้นที่ยังไม่เคยจบรอบเลยครับ ทำราคาเตี้ยสุดตั้งแต่เข้ามาก็น่าจะเป็น สองบาทเจ็ดสิบสาม ครับ ทำราคาสูงสุดอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ครับ ปรับฐานล่าสุด ปรับฐานล่าสุด Circuit Breaker สามสิบแปดจุดห้า ครับ นี่ลงแล้วเหรอเนี่ย โอ้ตายนะครับ หุ้นไม่ปรับฐานผมก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ตีเส้นเทเส้นกดครับ แล้วก็ปรับเป็น Day อืม ตรงนี้ไซเคิลน่าจะไกลไปนะครับ ไกลไปแล้วนะ ไกลไปแล้ว เราไปตีตรง อ้าว แหงอีก เราไปตีตรงช่วงนี้ครับ แนวต้าน หกสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ลงมา Circuit Breaker สามสิบแปดจุดห้า เนาะ เราตีในช่วง หกสิบเก้าถึงสามสิบแปด ครับ ขยายก่อน ต้องตีเพิ่มอีกเส้นหนึ่งครับ อ่ะ ประมาณนี้ INTUCH เดี๋ยวผมขอตีแนวต้านสำคัญก่อน เราจะได้รู้ว่า upside มันเท่าไหร่นะครับ มันมี upside ไหมก่อนดีกว่า เออ โอเค INTUCH เส้นเทรนกดบอกว่าถ้ายืน rebound จะประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ครับ แต่ถ้ายืนแข็งแรงเนี่ยต้องประมาณ หกสิบ ขึ้นไปนะ เส้น สองร้อย วันบอกว่าต้องยืนเหนือ ห้าสิบหก ครับ ตอนนี้ upside เหลือ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ห้า บาท อ่า แนวรับแนวต้านครับ แนวรับใกล้สุดของ INTUCH นะครับ หกสิบสาม บาท อย่าลืมนะ upside เหลือแค่ ห้า บาท นะครับ แนวรับหลังพิงฝา INTUCH อยู่ หกสิบเอ็ดจุดห้า ไม่ควรให้หลุดแล้วครับ เปิด gap มาคุณต้องไม่หลุดนะ เปิด gap มาคุณต้องไม่หลุด โดดมาขนาดนี้ต้องโดดต่อนะ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า สรุปแผน INTUCH ครับ แนวรับแรก หกสิบสาม แนวรับหลังพิงฝา หกสิบเอ็ดจุดห้า ห้ามหลุดแล้วนะ แนวต้านผ่านให้ได้คือ หกสิบสี่จุดห้า เจอกัน หกสิบเก้า เลยนะครับ แต่แนวต้านสำคัญของมันเนี่ย ถ้าผ่าน หกสิบเก้า ได้เนี่ย นู่นเลยครับ เก้าสิบ กว่าเกือบร้อยนะครับ แต่ผมมองแล้วมันยากหน่อย มันยากหน่อย เอาแค่ผ่าน หกสิบสี่จุดห้า แล้วไป หกสิบเก้า ก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ก่อนเนาะนะครับ มองมุมผมในเชิงของ INTUCH INTUCH ตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ย เนี่ยครับ อันเนี้ย sideway เนี่ยกรอบเนี้ย sideway นะครับ แล้วขึ้น ปรับแค่นี้ ลงมาชนพวกนี้ แล้วเด้งกลับนะครับ ในนั้นผมว่าถ้าเกิดว่า INTUCH เนี่ย ไม่สามารถผ่าน แนวต้าน หกสิบเก้า ได้เนี่ย อาจจะมีโอกาสปรับฐานนะครับ อาจจะมีโอกาสปรับฐาน ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ผมขอตีเส้นเทรนขาลงฝั่ง ไฮ อืม นะครับ และตีเส้นเทรนขาลงฝั่ง โล เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ก่อน คือถ้าเกิดคุณผ่าน เจ็ดสิบ บาทได้แล้วยืนดีๆเนี่ย โอกาสจะกลับขาขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณผ่าน เจ็ดสิบ บาทแล้วย่อวูบลงมาอีกเนี่ย โอกาสจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงตามเดิมก็ ก็ตามเทรนนะครับ เพราะอย่าลืมว่าที่เขาขึ้นไปเนี่ยครับ ขึ้นไปเนี่ยครับ มัน เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้วนะ ถูกไหม ถ้าเขาจะปรับฐานมาสักใต้ สามสิบแปด เอาง่ายๆใต้ สี่สิบ อ่ะ แล้วลงมาสัก ไม่ต้องถึงขนาด สิบสาม ก็ได้ครับ ลงมาสักใต้ ยี่สิบ เงี้ย อ่ะ ใช่ไหม ผม ผมไม่หวังถึงตรงนี้นะ ยากครับ โอ้ อันนั้นต้องรอฟ้าถล่มดินทลายนะครับ ถึงจะได้นะ ผมก็เลยมองว่า เออ ตอนเนี้ยบอกตรงว่า INTUCH เนี่ย เทรนจริงๆเนี่ย ถ้าผ่าน เจ็ดสิบ ไม่ได้เนี่ย คุณยัง คุณยังอยู่ในเทรนขาลงจากที่คุณไป เก้าสิบเก้า มา ถูกไหม แต่ถ้าผ่าน เจ็ดสิบ ได้เนี่ย โอเค อาจจะกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ดูตรงนี้ด้วยนะ ดูตรงนี้ด้วยนะ แต่ราคาปรับฐานก็ใต้ สี่สิบ กับใต้ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาลงจริงๆ เขาลงจริงๆนะครับ INTUCH เป็นหุ้นที่ดีมากๆนะครับ กองทุนถือตรึมเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า นะ กลุ่มผมมีคนช่วยด้วยไหม ศิษย์น้อง ศิษย์น้อง เสียโจม เสียโจมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ